สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปรุงดิน เอาสูตรพิเศษเลยค่ะ เพราะสูตรนี้ได้มาใหม่ๆเลยนะคะ เป็นสูตรปรุงดิน แบบพีทมอสไม่ใช่ใกล้เคียงนะคะ แทบจะเหมือนเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีสูตรนี้ไม่มีดินนะคะ ไม่มีดินเป็นส่วนผสม จะมีแต่อย่างอื่น วัสดุที่ใช้ก็จะมีอยู่3อย่าง3ตัวนะคะ จะมีแกลบดำที่ร่อนอย่างละเอียดนะคะ ไม่มีเศษอะไรติดมาเลยนะ แล้วก็ขุยมะพร้าว สูตรนี้แช่น้ำเอาใจคนที่กลัวสารแทนนินนะคะ แล้วก็มาลองดูซิว่าสูตรนี้จะใช้ได้ดีไหม แช่น้ำ1คืนนะคะ เอามาดูนี่ก่อนค่ะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำเอาใส่ถุงอย่างนี้นะคะ หาถุงสวมแล้วก็ใส่ ป้ากิ๊กมาขยำมันขาดทีหลัง เอาแช่น้ำใส่กะละมังไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำแช่จนท่วมเลยค่ะ มัดปากหรือว่าหมุนไว้แค่นี้ก็ได้ แช่ไว้1คืนแล้วก็มายกออกไป เอากระชอนนะคะ ตักเอาส่วนที่เล็ดลอดถ้าถุงไกลทีอาจจะไม่ออกมาก็ได้นะคะ ของป้ากิ๊กตะข่ายมันห่างมันก็เลยออกมาป้ากิ๊กก็ตัก เอาตัวนี้ตักส่วนนี้ไว้นะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง พอเทน้ำทิ้ง เอาน้ำใส่ไปอีกค่ะ ล้างสัก3น้ำก็เป็นอันว่าพอนะคะ ไม่ต้องไปแช่ 3-4 คืน คืนเดียวถมเทละ เพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยเขาละเอียดมากๆเลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องแช่นาน แช่คืนเดียวก็ออกหมดแล้ว เพียงแต่ว่าเรามาล้างสัก3ครั้ง น้ำ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง ก็สรุปแล้วเทน้ำทิ้ง3ครั้งก็โอเคนะคะ เราก็จะได้อย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้ก็เอาวางให้สะเด็ดน้ำไว้นานละหลายชั่วโมงละ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะออกมาแบบนี้ อันนี้เอาสารแทนนินออกละ ดูซิว่าบางคนเขาบอกว่าเพราะต้นกล้ายังเหลืองอยู่ อาจจะเป็นเพราะสารตัวนี้ไหม ของป้ากิ๊กทำป้ากิ๊กมีปุ๋ยสารพัดใส่เนาะ น้ำหมักน้ำอะไรรด ก็เลยไม่เป็น ส่วนนี้อันนี้คือส่วนเกิน ที่เราแช่แล้วก็ลอยขึ้นมาจะเททิ้งก็เสียดาย เราก็ตักไว้แล้วก็บีบมาไว้นะคะ บีบเอาแต่เนื้อเนื้อมา เห็นไหม อัตราส่วนก็คือ1ต่อ1 3อย่างนะคะ ขุยมะพร้าว1แกลบดำร่อนออกให้หมดเลยนะ ของหยาบๆก้อนอะไรเล็กๆน้อยๆที่ผสมมาปนมา หาตะกร้าร่อน ป้ากิ๊กก็ไม่ได้เอาถี่มากหรอกเอาตัวนี้ร่อนร่อนร่อนเบาๆ ส่วนที่ค้างอยู่ก็เอาไปเททิ้งหมด นี่ค่ะ1ถังประมาณนี้นะคะ อัตราส่วนถังหิ้วไม่ใหญ่ค่ะ ทำไว้จะได้สะดวกในการเอามาเพาะต้นกล้า ทำแล้วก็เก็บใส่กระสอบใส่ลังโฟม ปิดฝาไว้ มีอะไรก็เอาใส่ไว้ปิดฝาไว้ไม่ให้แห้งนะคะ สองอย่างละ เดี๋ยวอย่างที่สาม ก็จะตักออกมานะคะ ขอคลุกตรงนี้ก่อนเนาะ จะได้คลุกง่ายๆหน่อย ถ้าใส่ลงไป3อย่างจะคลุกยากเพราะว่ากะละมังเราไม่ใหญ่ เมื่อกี้ก็คลุกเข้ากันแล้วนะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาก็ตัดกล้องไป เปลี่ยนกะละมังใบใหญ่นะคะ จะได้คลุกสะดวกสะดวกหน่อย ใบนั้นเล็กไป นี่ค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว ตัวที่3ก็คือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักถ้าใครไม่มีนะคะ ไปซื้อที่ร้านเกษตรค่ะ ไม่แพงนะคะ ปุ๋ยหมักเนี่ย ปุ๋ยหมักนี่จะถูกกว่าปุ๋ยชนิดอื่น เพราะทำจากอินทรีย์วัตถุ อย่างตัวนี้ที่ป้ากิ๊กใช้นะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ตราพญานาค ทำจากอะไรรู้ไหมคะ มีอยู่3อย่างค่ะ เขาจะบอกไว้ในนี้เลย เดี๋ยวป้ากิ๊กจะอ่านให้ฟังนะคะ นี่ค่ะ ทำจากกากตะกอนโรงงานน้ำตาลนะคะ โรงงานน้ำตาลคือกากอ้อยนี่แหละ แต่เขาก็ไปเอากากตะกอนมันมา เนี่ย 45% แล้วก็เปลือกมันสำปะหลังอีก 35% รวมแล้วก็เป็น 80% แล้วนะคะ อีก 20% เป็นกากตะกอนจากโรงงานเบียร์ค่ะ เพราะฉะนั้นอินทรีย์วัตถุทั้งนั้นนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ ก็เหมือนเราเอามาหมักที่บ้านเรานี่แหละ แต่เราไม่มีเวลาหมักเนาะ เขาไปโรงงานใหญ่เขาหมักเขามีห้องหมักห้องมีโรงคล้ายๆโรงใหญ่ๆหมัก แล้วเขาก็เอาบดให้ละเอียดจะละเอียดดีมากค่ะ ดูนะคะ อันนี้คือปุ๋ยหมัก ที่เราจะใช้ ไม่ต้องเอายี่ห้อเดียวกับป้ากิ๊กก็ได้นะคะ ของกิ๊กเป็นตราพญานาคพ่นน้ำ เราก็เอายี่ห้อไหนก็ได้ไปซื้อที่ร้านโลนึงก็ประมาณสัก10 บาทค่ะ เพราะว่าเอามาทำผสมกับพวกนี้มันก็จะถูกมากเนาะ ก็ตกเวลาเอามารวมกันได้น้ำหนักเยอะ ตกโลนึงก็ไม่กี่ตังค์ 4-5 บาท เห็นไหมคะ พิสมอสของเรา แต่ถ้าเราไปซื้อ โอ้โห โลหลายตังค์นะคะ แพง เพราะฉะนั้นทำเองดีที่สุดค่ะ นี่ก็คือ ส่วนผสมที่เอาไว้เพาะเมล็ดผักต่างๆทุกชนิดนะคะ ผักอะไรก็ได้หมดค่ะ ผสมเสร็จก็เก็บไว้เลย อยากเพาะอะไรก็เพาะ อย่างเพาะสลัดกินที่บ้านอย่างนี้นะคะ ตะกร้าขนมจีนเล็กๆ ใส่เข้าไปหมดไปนิดเดียว เพาะเสร็จดินที่เหลือเราก็เอาไปปลูกพืชต่อได้ เอาไปผสมดินปลูกต้นไม้ต้นอะไรต้นใหญ่ไปนะคะ อันนี้เอาไว้ต้นเล็ก แค่นี้ค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำ ถ้าใครมี EM นะคะ ใส่ลงไปด้วยก็ดีค่ะ ถ้าไม่มี EM ก็เป็นปูนขาว เดี๋ยวป้ากิ๊กจะใส่ EM ผสมน้ำ เพื่อปรับสภาพดิน แล้วก็ นอกจากปรับสภาพดินแล้วนะคะ ช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุในดินเวลาปลูกไป เพาะกล้าไปอย่างเงี้ย ก็จะได้เป็นธาตุอาหารให้กับพืช เนี่ยโอเค เดี๋ยวใส่น้ำ จะผสม EM ลงไปสักหน่อย อันนี้ป้ากิ๊กจะใส่ EM สักประมาณ ครึ่งแก้วนะคะ ที่เราทำเองนี่แหละ ประมาณครึ่งแก้วกะกะเอา แค่นี้พอละ ป้องกันศัตรูพืชที่อยู่ในดินด้วยนะคะ โรคระบาดต่างๆอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปแค่คลุกๆแล้วก็กำไม่ให้กระจายไม่ให้แตกตัวออกจากกันนะคะ แต่อย่าให้แฉะนะ ลองดูก่อนเนาะ คงยังไม่พอหรอกเพราะว่าดินก็ปุ๋ยก็เยอะอยู่นะ ปุ๋ยหมัก แต่ว่าขุยมะพร้าวของเราก็แช่น้ำมาแล้ว ทำขนาดนี้ได้เยอะมากเลยนะคะ เพาะเมล็ดผักไปได้นานเลย ป้ากิ๊กก็พลอยสบายไปด้วย ทำให้ FC ดูตัวเองก็เก็บไว้ใช้ อยากเพาะเมล็ดอะไรก็เอาออกมา ก็สบายไปอีกอย่างนะคะ บางทีนะมักง่ายเนาะรีบๆอยากจะเพาะนู่นเพาะนี่ ก็เอาดินที่ไม่ร่อนมาผสมคลุกๆแล้วก็เอามาเพาะ งอกไม่ดีค่ะเปอร์เซ็นต์การงอกน้อย งอกก็โตช้า โตไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอ ทีนี้มากำดูสิ มีความชื้นเยอะแล้วนะ โอเคนะคะ ไม่แตกกระจายละ แล้วก็ ไม่เยิ้มน้ำไม่มีออกตามง่ามมือ กำแล้วติดกันเป็นก้อนก็โอเคค่ะแค่นี้เราก็ เอาเก็บใส่ถุงใส่ลังโฟม ปิดฝาใส่ถัง ใครมีถังใบใหญ่ๆก็เก็บนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ เนี่ยวิธีปลูกก็เราก็ มันมีความชื้นอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องรดน้ำ เอาใส่ไปอย่างนี้นะคะ ใส่ไปอย่างนี้ แต่อันนี้ มันใบใหญ่เกินไปถ้าเพาะน้อยๆก็เอาใบสั้นๆก็ได้ค่ะจะได้ไม่เปลืองดินไม่เปลืองวัสดุ ปลูกของเรา แล้วก็โรยเมล็ดใช้ฟอกกี้นะคะพ่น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  เพราะว่า ตัวนี้มีความชื้น พอฟอกกี้พ่นเสร็จก็หาอะไรปิดหรือว่าสวมถุงไว้ เอาอะไรทับไว้ไม่ให้รับแสงแดดให้เขางอกนะคะเปิดรดน้ำทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นสัก2 วันวันที่3เมล็ดผักก็จะงอกให้เราเห็นป้ากิ๊กว่าจะหยิบมาให้ดูเพราะว่าผสมแล้วก็ผสมนิดเดียวแล้วก็ลองปลูก เมล็ดแมงลักนะคะ งอกเต็มเลยค่ะ2 กระถาง ไม่ได้หยิบมาอันนั้นจะปลูกไว้กินเพราะว่าแมงลักหมดแล้ว ไปลองทำดูนะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กขอพูดเรื่องหญ้าไผ่น้ำนิดนึงก่อนที่จะสรุป ใครต้องการหญ้าไผ่น้ำ สั่งมาได้นะคะพรุ่งนี้ป้ากิ๊กจะเข้าไปส่งให้ FC รู้สึกว่าช่วงนี้มีคนต้องการหญ้าไผ่น้ำเยอะไหนๆก็จะไปส่งพรุ่งนี้ละใครอยากได้ทักมาเลยค่ะ โลละ100 บาทนะคะไม่แพงค่ะเพราะว่าเด็ดแต่ส่วนยอดยาวประมาณแค่นี้ แล้วก็เบามากค่ะกิโลนึงโอ้โหถุงเบ้อเริ่มเลย สามารถที่จะเอาไปต้มกินหรือว่าเอาไปปลูกก็ได้นะคะญาติพี่น้องใครมีไตไม่ค่อยจะดีก็ลองเอาไปต้มกินแล้วก็เอาไปปลูกขยายพันธุ์เองสั่งครั้งเดียวแล้วไม่ต้องสั่งอีกแล้วค่ะปลูกไว้ให้เต็มเลยขยายพันธุ์ได้ดีมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ